สวัสดีครับวันนี้ผมมา ยูวีเบนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ผมจะทำคลิปพิเศษนะครับเพราะเป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผม เป็นวันที่พิเศษของผมเลยนะครับ เพราะว่าผมจะทำ เบบี อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ผมต้องทำอย่างอื่นด้วย ซึ่งจะไม่บอกว่ามันเป็นอะไรนะครับ ทุกคนก็ตอบได้เลยนะครับ มา ถ้าใครยังไม่ดูอันที่มันมีลูกเล่นครับ ก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ ผมทำไว้นะครับ ก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ 3 2 1 go shoot เริ่มแล้ว มาถึงเริ่มแล้ว มีเจเนซิส ก็โอลิฟชนะนะครับ แล้วก็ ผมจะเอาซีเบอร์คิลี่นะครับ ลงมาด้วยนะครับ แต่ผมจะชูตัวอื่นเบาๆนะครับ แต่ผมจะชูตัวเจเนซิสครับ ก็ทุกคนยังไม่เคยเห็นซีเบอร์คิลี่เล่นมานานนะครับ ก็มาดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ ผมจะชูประมาณนี้ครับ อุ้ย ก็เซเบอร์คีชนะนะครับ อันที่มันออกเนี่ย มันไม่นับนะ ไอ้ที่มันออกมันไม่นับ สนามนี้ก็เป็นอะไรมากนะ มา ก็เราก็จะใช้อบอลิมาสู้กับวาคิลี่นะครับ ซึ่งเราชุดวาคิลี่ก่อนดีนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันอยู่ได้นานอยู่ พอสมควร เดี๋ยวพอรีบเนี่ย มันหมุนอยู่ได้ระยะที่สั้นถึงจะเป็น stamina เพราะว่าผมชุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พวกแอคทิเวตดีบูท ไอซีวูคีชนะเลย อีกแล้ว แล้วผมก็จะมาลองสู้กับเบฟวาคิลี่กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย 3 2 1 go shoot เฮ้ย เซเวลคีรีกลับมาตั้งใหม่ได้ด้วยเฮ้ยจะกูไว้เปล่า รอเอาเบฟโอคิรีมาสู้กับอาโบลิป นะครับ ผมจะเอาทุกตัวที่ผมมีนะครับมาสู้กันนะครับ แต่ถ้ามีตัวเยอะหน่อยก็จะมีคลิปวิดีโอที่นานหน่อยนะครับก็เบฟโอคิรีนะครับชนะนะครับ ต่อไปลองเป็นเจเนซิสกันนะครับ เจเนซิสต้องชุดแรงๆนะครับ เพราะเป็นตัวที่หยุดไวนะครับ หยุดไวเป็นพิเศษแถมตีแรงนะครับ สงสัยน่าจะช่องชูด เบฟโอคิรีไปก่อนเลยนะครับ หล่นนะครับ ก็น่าจะไม่ได้สมอลเล่ไปก่อนนะ ใช่ แต่ว่าโอคิรีก็ชนะอยู่ดีเพราะว่า ตัวที่ใสที่สุดของผมนะครับคือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็มีเวียนครับจบไปแล้วนะครับ มีเวียนจบไปแล้วด้วย และผมก็จะมาให้ดูอันต่อไปนะ คุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับ ทุกคนว่าอะไรเอ่ย ไปดูกันเลย ต่อไปก็จะเป็นปลานั่นเองครับ ซึ่งตู้ผมตกแต่งนะครับ <gasps> ตู้ผมตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยหัวใจนะครับ สำหรับวันวาเลนไทน์นะครับ ปลาน่าจะชอบน่าดูนะครับ และแค่หัวใจยังไม่พอแถมมี ดอกกุหลาบ มี จัดชุดใหญ่ให้ปลาอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่แค่ด้านเดียว สองด้านนั่นเองครับนี่ด้านนี้ มีอันใหญ่ด้วย <laughs> และกองใหม่ที่และกองเก่าที่ผมเอาไปล้างแรงกว่าเดิมนะครับปกติจะไหลช้าๆครับแต่นี้ไหลแรงมากแถมตรงนี้นี่ ไหลมาตรงนี้ยาวพิเศษ ปกติจะไหลสั้นมากนะครับ นี่ ของปลานะครับอันนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรมากนะครับแค่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือสำหรับปลาเฉยๆนะครับ มีหัวใจเต็มเลยแถมมีดอกกุหลาบนะครับ ทุกคนชอบไหมครับ <laughs> ถ้าชอบ เนี่ยเห็นไหมครับผมจัดชุดใหญ่เลย นี่ผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์หรือว่าอะไรใดๆเลยนะครับ ดูนะ ไหม มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็คือประเด็นก็คือ มันชอบว่ายมาผมนะแต่ตัวโตนี่เริ่มเชื่องผมนะครับ ก็คลิปนี้ครับ วันวันท้ายครับ ก็ อาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่ว่าผมก็ตัดชุดใหญ่ให้ปลาเลยนะ ช่วยให้เป็นกำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับหรือว่ากดไลค์ก็ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย